สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนนะครับ เราอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสาม ซีซั่นที่ สี่ นะครับผม มาวันนี้นะครับเกมในลีกของเรา เราจะเจอกับ Newcastle United นั่นเองนะครับ Newcastle อยู่ที่ สอง นะ
You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy.
นี่ ก็ผล
Call it coming in now cocky.
งานก็
You cannot break me, this world's mine for the taking.
โอ้ ชนะ สองเหมือนกันนะครับ แต่เรา
I'll keep my head down and
ได้เปรียบตรงที่ว่าลูกได้เสียเราดีกว่าไป
they can all try,
ตัวผู้เล่นเราเปลี่ยนเรียบร้อย
I see the things
ลุยสีเสื้อก็นะตามที่แจ้งไปนะครับ สีแบบโบคาจูเนียร์เหมือนเดิมนะ <laughs> เอา let's go ออกไปเยือนที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับวันนี้นะครับเน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับ จ่าฝูงครับพบกับที่สองนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ กลับมาเป็นชุด full team เหมือนเดิมนะครับทางด้านของเน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับแบ็กซ้ายครับเจ้าคอนเซโลกลับมาประจำการเรียบร้อยครับ ทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ดูว่าจะมีการ ใช้ตัวผู้เล่นใหม่หรือเปล่านะครับไม่น่าจะมีนะครับ เป็น line-up ของเน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับที่ขึ้นมาแทนนะครับจังหวะนี้ทุกคน งงเลยครับ ทักทายกันเรียบร้อยครับ สิบห้านาทีแรกครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ครับจากซ้ายไปขวาครับบอลอยู่ที่เบิร์น เบิร์นพาบอลขึ้นมาเองครับพยายามมองหาเพื่อนออกไปทางซ้ายให้โจลิงตันโจลิงตัน ช้าไปครับจังหวะนี้ ยังไม่ได้เปิดครับบอลอยู่ที่เวนิสจูเนียร์มาที่เควินเดอะบรอยเดอะบรอยออกมาให้เนมา เนมามาที่โรดี้โรดี้แทงช่องนี้มาให้ฮาแลนด์วิ่งเลยครับ ความแข็งแกร่งมีอยู่แล้วฮาแลนด์แล้วตัวไกลมาแล้วเป็นเวเนซุสจูเนียร์โอ้โหยังหาโอกาสยิงไม่ได้โอ้โหแล้วยิงตรงนี้ไปติดเซฟโป๊ปครับ แล้วจังหวะเคลียร์ก็ไปโดนเวเนซุสจูเนียร์ออกครับ บอทแมนครับออกมาให้กิรันชิปเปียชิปเปียเตะไปโดนเควินเดอะบรอยครับเกือบไปแล้ว ชาทุ่มมา ให้อามิลอนข้ามฟากไปก่อน ให้เบิร์น เบิร์นแทงมาให้โจลิงตันวิ่งควบมาแล้วยังไงครับเหมือนเดิมครับ ดักอยู่แล้วครับ ที่เป็นเนสจูเนียร์ครับจังหวะนี้อ้าวจ่ายย้อนหลังเพื่อนครับแล้วมิเกลมิลอนตัดบอลได้แบบนี้ยังไงครับโอ้โห ความผิดพลาดของแนวรับเน็ตกรอนยูไนเต็ดครับ เวเนสจูเนียร์ครับไปจ่ายบอลย้อนหลัง จูดเบลลิงแฮมครับแล้วตรงนั้นนี่มีมิเกลอามิลอนนะครับโอ้โห ยิงแบบนี้อลิซอนถึงกับผายมือครับ พวกมึงเล่นอะไรกันครับโอ้โหยิงดีจริงๆนาทีที่ยี่สิบสี่ครับเน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับ เป็นฝ่ายตามหลังนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับจังหวะนี้ บอลอยู่ที่เนมา เนมาจะเข้าไปให้ฮาแลนด์ก็ไม่ได้ มาที่รองสตาฟรองสตาฟเบียดกับเนมาวิวร็อกข้ามไป ไม่มีใครครับตรงนั้น ตั้งกันใหม่ครับเน็ตกระดอนยูไนเต็ดมาที่ฮาแลนด์โอ้โหจังหวะนี้ไม่ได้อีก โอ้โหนิวคาสเซิลนี่ช่วยกันดีครับ บอลที่จูดออกมาที่เนมาเนมาแทงโอ้โห ไม่เข้าใจกันครับระหว่างเนมากับเออร์ลิงบอลฮาแลนด์โอ้คว้างมาให้บอลแมน บอลแมนออกไปให้เบิร์น เบิร์นช้าครับจังหวะนี้เอาโอ้โห แก้ตัวได้สำเร็จครับโจลิงตัน มาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์มาที่เควินเดอบรอย มาที่เนมา เนมาโยกเข้าขวาได้ไหมยังไม่ได้ครับโอ้โห แนวรับนิวคาสเซิลนี่แข็งจริงๆแล้วจบสี่สิบห้านาทีแรกไปเลยครับ ที่เซนต์เจมส์พาร์คครับ นะครับทุกคนจังหวะนี้เราต้องใช้แผนเดิมนะครับ เปลี่ยนแผนทันที สี่สามสามนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอันนี้ด้วย Attacking มา ไปพร้อมสำหรับครึ่งหลัง ครึ่งหลังในกระดอนยูไนเต็ดครับเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ครับบุกจากซ้ายไปขวาดูว่าจะ ทำเกมบุกยังไงครับทางด้านในกระดอนยูไนเต็ดครับจังหวะนี้ บอลที่ฮาแลนด์ มาที่เควินเดอบรอยแล้วฟาวไปก่อนครับจังหวะนี้ เป็นแดนเบิร์นครับ เข้าช้าอื้อหือ เสียบอะไรครับนี่ ครับเควินเดอบรอยรับหน้าที่เปิดครับเหมือนเดิมนะครับทุกคนเปิดเข้าไปพื้นที่ตรงกลางนะครับแล้วก็ดูน้ำหนักดีๆครับ เควินเดอบรอยเปิดมาแล้วแล้วเป็น นี่ครับเรียบร้อยเวอร์จิลฟันไดครับ ตีเสมอให้เน็ตกระดอนได้สำเร็จครับ จากลูกฟรีคิกจังหวะนี้ครับโอ้โห ตามสูตรที่ซ้อมมาครับ โอ้โห แข็งแกร่งจริงๆครับเวอร์จิลฟันได นาทีที่ห้าสิบเอ็ดครับเน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับตีเสมอนิวคาสเซิลได้แล้ว ดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับจังหวะนี้เอาแล้วจังหวะที่ดูก่อนครับโอ้โห นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนี่ไม่ปล่อยให้ทางเน็ตกระดอนยูไนเต็ดเล่นง่ายๆนะครับเนี่ย เบอร์ดี้ครับออกไปให้เจ้าคอนเซโลเจ้าคอนเซโลแทงช่องนี้มาให้เนมา เนมา speed มาแล้วครับเข้ากรอบเขตโทษใจกว้างมาให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ก้มหน้ายิงเรียบร้อยครับ นาทีที่หกสิบครับเน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับขึ้นนำแล้ว โอ้โหเป็นจังหวะสวนกลับแบบไวๆครับ ความใจกว้างของเนมาครับ ฮาแลนด์ก็ล่อเป้าครับนิกโป๊ปครับจังหวะนี้โอ้โห แบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ ครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับจะทำเกมบุกยังไงกันเนี่ยเป็นฝ่ายตามหลังแล้วครับ จนต้นช้าอีกแล้ว มาที่เวนิสจูเนียร์ครับ ถึงบอลก่อน speed มาแล้วแล้วมองตัวไกลเลยครับเป็นเนมาตบได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โหบอลมันแรงเกินไปครับมิเกลเมลอนครับ ถูกเปลี่ยนตัวไปครับเอาแม็กซิแมงลงมาแทน โอ้โหเอาความ จวดจ้าดลงมาแล้วครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจังหวะนี้ ฮาแลนด์เอาบอลลงได้สวย โอ้โหไม่รอดครับ จูดออกมาให้เวเนซุสจูเนียร์ มองด้านในเปิดพุ่งๆไปไม่มีอะไรครับ สงสัยต้องเปลี่ยนตัวครับ ซอนมา แรดฟอร์ดมา บูโน่มา เปลี่ยนคู่กลางด้วยแล้วกันนะเป็นคาเซมิโร่นะครับ ก็ บาเบเด้มา นิกโป๊ปครับเตะเปิดเกมขึ้นมายาวๆครับจังหวะนี้ ให้แม็กซิแมงข้ามฟากมา ไม่มีเพื่อนครับตรงนั้น มาที่ฮาแลนด์ครับดูจังหวะนี้ฮาแลนด์เห็นเนมา เนมาทำยังไงก็เรียบร้อยดีครับมาแบบนี้ครับโอ้โหถวายพานคืนให้เลยครับ โอ้โห มาแล้วครับประตูที่สามของเน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับ พยายามบุกบี้อยู่นานครับ จนได้ครับประตูที่สาม ทำการเปลี่ยนตัวนะครับเรียบร้อยครับนาทีที่เจ็ดสิบแปดครับประตูที่สามของเน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับ วิลร็อกออกมาให้เบิร์น เบิร์นนี่น่าจะเล่นยากกว่าเดิมครับมีใบเหลืองติดตัวครับ คอลัมวิลสันยังไงครับไม่รอดครับ แรดฟอร์ดมาที่ บาเบเด้บาเบเด้จะข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้ รูดิเกอร์มาให้คาเซมิโร่ จอคอนเซโลมองเห็นซอน ซอนจะโยกไม่ได้อีกครับ ลองสตาร์ทมาให้วิลสัน ออกมาที่บอสแมน พยายามจะเซตเกมกันให้มันชัวร์กว่านี้นะครับทางด้านของนิวคาสเซิล แล้วข้ามมา ไม่ถึงครับแล้วซอน speed แล้วโอ้โหแล้วจบเก้าสิบนาทีครับที่เซนต์เจมส์พาร์คครับเน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับกลับสู่เกมแบบ สุดยอดครับ เอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ครับในเกมเยือนครับสามประตูต่อหนึ่งครับ Man of the Match ครับเออร์ลิงเบิร์กฮอลลันด์ โอเคครับทุกคนนัดที่สามในลีกของเรานะครับเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้นะครับนัดต่อไปของเราเราจะเจอกับ สปอร์ติ้งบอลนะครับใน Global Challenge Cup นัดแรกนั่นเองนะจ๊ะ เกือบไม่รอดนะโดนนำก่อนนะครับโชคดีที่ กลับสู่เกม ได้นะครับไม่งั้นก็ ถ้าโดนลูกที่สองผมว่าแพ้เมื่อกี้ อืม แต่ก็จะดันดันไปให้สุดนะหมายถึงว่า สู้ให้สุดนะ ผมมีความรู้สึกว่า เอ ไอ แม่งเริ่มเก่งขึ้นว่ะมีความรู้สึกเหมือนแบบมันมันเก่งขึ้นอ่ะเออมันมันเห็นชัดเลยมันแบบมันต่อบอลกันดีอ่ะ อืมยิ่งเป็นแบบทีมแข็งๆนะทีมใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วผู้พัฒนาเริ่มฟังละฟังคนเล่นละ <laughs> โอเคเรามีตังค์อยู่ สองพันกับอีกห้าบาท โอ้เอ็มบัปเป้ แล้วก็เบนเยเดอร์ ส่วนไอ้ coming soon นี่ขอดูหน่อยดิ โอ้โหไอ้อะไรเนี่ยโตนาลี่แม่งแปดสิบห้า แต่เป็นตัวฟ้านะเป็นการ์ดฟ้าแต่แปดสิบห้าโอ้โหเฮี้ยโคตรเก่ง น่าจะเป็นแบบ ร่างทองร่างทองในการ์ดฟ้านะครับส่วนลาปอสก็ ทำไมเก่งจังวะแปดสิบสี่นะครับ อาราบัต ที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับช่วงนี้นะครับ จะมาก็ไม่มานะครับแม่ มาเราต้องโฟกัสกับตรงนี้ก่อนนะครับกับทีมลีกของเรานะครับโอเคเดี๋ยวไปว่ากันที่ Global Challenge Cup นัดแรกนะจ๊ะทุกคน จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับเสียรักนะจุ๊บจุ๊บมุ๊บมุ๊บมุ๊บ